สวัสดีครับ วันนี้มาแบ่งลูกวัวในโคกอกตัวหนึงนะครับ ราคาแปดสิบห้านะครับ สนใจทักมาคุยกันได้นะครับ แปดสิบห้าผีมันไปชนะที่สนามกระบี่แล้วแล้วนะครับ ถึงมันเวทใหญ่ครับใครสนใจขึ้นเนื้อไปลงใต้ได้ได้หมดครับ เวทใหญ่มากดอนเดียววะ นี่ครับ คือเราไม่ได้แต่งคือกล้ามเนื้อมันไม่มีถ้ามาป้อมไม่ก็ติดกลางป้อมนะคิดแต่ว่าอัดขึ้นเร็วครับ รับประกันครับขึ้นเร็วครับ ถ้าเลือดดี ปีมันไปหนาอ้นหนึ่งแล้วครับ ไม่โกหกไม่ดีก็คือว่าเอามาคืนครับ แต่รับประกันดีแต่ว่าบอกก่อนว่ามันดอนนะครับ ก็ที่รับปัวดอนได้ก็คือว่าจัดเลยนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดหวังการันตีครับผม